สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปกิจกรรมข่าวสารต่างๆในเกม LINE Rangers นะครับอ่ะรีบทำคลิปก่อนเผื่อจะได้สมัครนะแล้วก็ลุ้นรางวัลไปพร้อมๆกันนะครับสายฟรีสายเติมลุ้นได้พร้อมกันหมดนะสุดท้ายก็วัดดวงกันนะครับอ่ะช่วงนี้กิจกรรมเกมเยอะมากนะของแจกจะเยอะนะครับก็ต่อเนื่องตั้งแต่อ่าครบรอบสิบปีนะครับแล้วเดี๋ยวเดือนหน้านะกันยายนก็สิบปีครึ่งไม่มี collabo พิเศษอันนี้เป็นข้อมูลที่บอกมาแล้วนะครับแต่ว่าของแจกต่างๆเนี่ยก็น่าจะยังเยอะนะครับมาช่วงนี้งบประมาณน่าจะเหลือนะครับอันนี้ให้ความรู้ก่อนเพราะว่าเวลาที่แบบเกมแจกนู่นนี่นั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นจากทางฝั่งตัวเกมโดยตรงกิจกรรมทางไทยนะครับทางไต้หวันอะไรประมาณนี้นะก็จะมีผู้เล่นส่วนหนึ่งอ่ะมาแบบว่าเอ้ยทำไมไม่เอางบไปพัฒนาเกมให้มันดีๆนะแก้บงแก้บั๊กจัดการโปรครับคือเขาก็จัดการอยู่แหละแต่ว่างบประมาณพวกนี้มันก็ต้องมีการจัดสรรปันส่วนคือถ้าเกิดเราทำงานเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าแต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีงบประมาณแยกส่วนกันชัดเจนนะครับ อย่างของไทยนะครับญี่ปุ่นไต้หวันหลักๆที่จำได้เนี่ยสามประเทศนะเขาจะได้งบมาก้อนหนึ่งจาก ตัวใหญ่เลยก็คือญี่ปุ่นนะครับเขาจะส่งงบประมาณมาเพื่อที่จะเอาไป สร้างโปรโมทอ่ะโปรโมทเกมนะครับส่งเสริมการตลาดขึ้นอยู่กับว่าเขาจะไปทำอะไรบ้างนะครับทางไทยเราก็ได้มานะครับแล้วก็มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาอ่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมนะได้ลุ้นกันหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้มาดูกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ อันตู้กาชาเพิ่ม rate อยู่นะ Ranger Gear Pack ใครอยากจัดนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับแต่ตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีแล้วนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android นะคือถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby อ่า Android จัดเองได้เลยครับอ่ะตอนนี้รับเติมเกมอื่นนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้านะครับเดี๋ยวผมไปในร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วอ่ะใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะกิจกรรม เอส เอ็น เอส Collabo ก่อนอันนี้จบไปแล้วเห็นมีคนทวงเข้ามาครับว่าทำไมยังไม่ได้รางวัลนะอ่าผมยังไม่แน่ใจว่าเราแชร์กันถึงไหมเหมือนที่เพจไทยยังไม่ได้แจ้งมาว่าถึงหรือไม่ถึงเราผมไม่แน่ใจว่าเขาแจ้งหรือยังนะนะครับอ่าตั๋วกาชานะครับถ้าสมมติแชร์ถึงสุดเลยนะครับก็จะได้รางวัลนะครับตั๋วกาชานะครับซึ่งเขาเนี่ยแจ้งเอาไว้ว่าจะแจกวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า อ่าสิงหาคมนี้นะครับก็น่าแจก ยี่สิบหก นั่นแหละนะครับคือก็ทันนะสำหรับคนที่อยากได้ Ranger รอบนี้อ่ะโตเกียวรีเวนเจอร์อ่าของรอบล่าสุดนะครับก็น่าจะเป็นช่วงเพิ่ม rate อาจจะคู่เทพรอบสุดท้ายทันนะยังไงก็ทันเปิดในเดือนนี้นะอาฉะนั้นเนี่ยใครรอลุ้นตั๋วกาชาอยู่นะครับก็จะประมาณนี้ครับส่วนกิจกรรมแจก Ranger มีคนทักคนทวงเข้ามาว่าทำไมไม่มีแจกแล้วอันนี้ผมบอกตั้งแต่รอบ Digimon Adventure แล้วนะครับว่า ทางฝั่งไทยเนี่ยไม่มีการแจก Ranger จากกิจกรรม collabo แล้วอนาคตค่อยว่ากันตอนนี้คือไม่มีนะแต่ว่าของญี่ปุ่นอาจจะมีอยู่ไหมผมไม่ได้ไปดูนะแต่ของไทยนี่ถูกยกเลิกไปแล้วนะในส่วนของการแจก Ranger คือเบื้องต้นเหมือนประมาณว่าเวลาเราได้กันอ่ะมันจะเป็นโค้ดใส่ Ranger นะครับเราเอาไปขายกันคือเกมเขาก็ไม่ต้องการให้ทำแบบนั้นนะคือทางฝั่งไทยเราไปตุกติกทางนี้เยอะนะครับเราก็เลยงดแจกไปซะเลยอ่าจากนั้นก็อย่าโทษกันเองแล้วกันนะอ่าก็ไปรอดูเผื่ออนาคตจะกลับมาแจก Ranger นะเบื้องต้นก็แจกตั๋วไปแล้วกันนะอ่าส่วน Ranger ก็อ่าแจกตั๋วแจกฟรีนะครับ อ่ะส่วนพวกกิจกรรมเบี้ยใบ้รายทางนะก็เพจไทยครับบัญชีรายทางการครับกิจกรรม collabo ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบแจกตั๋วกาชาคือจะไม่ได้แจกตั๋วกาชาตลอดนะคือกิจกรรมแรกเขาแจกตั๋วกาชาไปแล้วแล้วก็มี login ระหว่างทางนู่นนี่นั่นเนี่ยคือหลายคนจะแบบว่าแจกตั๋วแจกตั๋วแจกตั๋วคืองบประมาณเขาก็มีนะทุกอย่างเขาคิดเป็นเป็นตัวเลขหมดนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยก็เล่นเอาสนุกแล้วกันอ่ารอบล่าสุดก็จะเป็นแจกตัวคิสกิใช่ไหมอ่ะก็ลองไปเล่นกันได้นะสำหรับคนที่อ่าผูกไลน์นะครับมีบัญชีไลน์ทางการอ่ะซึ่งสำคัญเพราะว่ากิจกรรมใหญ่สุดเลยของทางไทยนะครับอ่ะก็ตามนี้นะครับเล่นสุดมันคว้ารางวัลไม่อั้นนะเล่นสนุกแจกจุกๆกับ LINE Rangers ตลอดเดือนสิงหาครับลุ้นได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมอันนี้ผมมาแอบเต็งนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาน่าจะเป็นกิจกรรมที่เพิ่งรู้เหมือนกันนะเขาก็น่าจะเพิ่งรู้นะครับเพราะว่าเขาไม่บอกล่วงหน้าเลยคือถ้าบอกล่วงหน้าผมสักนิดนึงอ่ะผมจะกักเอาไว้ก่อนอ่าจะยังไม่รีบนะเติมการ์ด Ranger ครับหรือว่าเติม pass แต่เป็นเติมไปแล้วไงคือประมาณต้นเดือนปุ๊บก็รีบจัดงานการ์ด Ranger นะครับ Ranger Pass นะครับก็เลยไม่ได้แต้มแล้วอ่ะส่วนใครยังไม่ได้เติมก็รอเก็บตังค์นะก็ไปเติมก็ได้ครับหรือสายฟรีเลยไม่มีตังค์เติมก็ได้ลุ้นเช่นเดียวกันครับอ่ะกิจกรรมคร่าวๆนะครับเป็น ไอ ดี ไทยเท่านั้นอ่าเพราะว่ากิจกรรมนี้อ๋อได้รับงบประมาณส่งเสริมการตลาดนะครับมาของทางไทยนะครับเป็น ไอ ดี ไทยเท่านั้นครับแล้วก็เป็น ไอ ดี ไทยที่ผูกไลน์อ่ะเกมรณรงค์ตลอดครับว่าย้ายมาไลน์เนี่ยก็จะเสถียรที่สุดอ่านะครับแบบบางกลุ่มซื้อขายดีเนี่ยทางไลน์อ่าผูกไลน์ก็จะเสถียรมากที่สุดแต่แล้วแต่นะคือเขามีทางเลือกให้ทางอื่นจะยังไงก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครนะครับอยากจะเล่นกิจกรรมนี้แล้วทำเรื่องย้ายอ่าข้อมูลเกมมาเป็นไทยเนี่ย วิธีการเข้าไปในเกมนะเราสอนไปหมดแล้วนะครับเขามีหัวข้อชัดเจนเลยนะว่าขอย้ายฐานข้อมูล ไอ ดี นะซึ่งทันนะทันอยู่นะอ่าหรือถ้าไม่ได้รีบร้อนไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นก็ไม่ต้องย้ายก็ได้เราไม่ได้ซีเรียสอ่ามีวิธีมีมีวิธีครับมีทางเลือกหลายทางยังไงก็ได้นะครับอ่ะซึ่งพอมาผูกที่ไลน์แล้วครับก็อย่างแรกนะต้อง add friend อ่าบัญชีไลน์ทางการก่อนนะครับก็ assign LINE Ranger นะครับอ่ามีตัว S ด้วยนะแล้วก็ ที เอช นะครับซึ่งอันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้วถ้าเป็นไต้หวันก็จะเป็น ที ดับเบิลยู นะครับถ้าเป็นญี่ปุ่นก็อ่าเป็น assign Ranger เฉยๆอ่าบัญชีไลน์ของหลายประเทศเนี่ยเอาไว้ก่อนเพราะว่าบางทีมันมีกิจกรรมที่เป็น global นะคือเราก็สามารถไปรับของประเทศอื่นๆได้นะครับอ่าแล้วก็ของไทยอ่าพอ add บัญชีไลน์ทางการปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีบัญชีไลน์เกมคลับขึ้นมา ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันสมัครอัตโนมัติหรือไงลองเข้าไปกดดูแล้วกันนะครับอ่ามันจะต้องผูกกับ LINE Game Club นะครับซึ่งเบื้องต้นนะครับเราสามารถที่จะเช็คแต้มสิทธิ์ได้ใน LINE Game Club อ่านะต้องเล่นในในไลน์เท่านั้นนะถ้าไม่เล่นก็ไม่ได้ห้ามบล็อกนะผมบอกก่อนนะบล็อกก็คืออดเลยนะครับ อ่ะสำหรับสายไม่เติมนะครับล็อกอินเข้าเกมนะครับวันที่ห้าถึงยี่สิบห้านะก็นับวันละหนึ่งนะแต่เบื้องต้นก็เข้าไปเช็คได้อ่ะซึ่งวันนี้ก็เช็คได้แล้วนะซึ่งเขาน่าจะนับตั้งแต่วันที่ห้า หก เจ็ดไหมอ่ะน่าจะประมาณนี้หรือหก เจ็ด แปดประมาณนี้คือมันจะขึ้นมาเป็นสามสำหรับคนที่ยังไม่ได้เติมนะครับส่วนใครอยากจะเติมอ่าอยากจะเปิดกาชานู่นนี่นั่นครับก็สามารถเติมได้นะทั้งระบบ iOS แล้วก็อ่า Play Store อ่าเติมได้หมดเลยนะครับซึ่งต้องเติมด้วยค่าเงินไทยผมไม่แน่ใจว่าต้องเข้าไปใน Store อย่างเดียวเลยไหมหรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าต้องเติมด้วยค่าเงินไทยเท่านั้นนะถึงจะนับนะครับทุกๆยอดเติมสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะนับเป็นสิบสิทธิ์อ่าส่วนสายฟรีก็ล็อกอินเข้าเกมก็ได้ลุ้นกันนะคืออย่างที่บอกนะครับว่าบางทีเราเปิด Ranger เนี่ยสมมุติว่าคนเติมเติมไม่สุดเติมไม่ได้ถึงเลือกอย่างนี้นะครับสายฟรีนะอาจจะแบบดวงดีกว่าก็ได้อ่ะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบไม่มีตังค์ไม่เติมก็ไม่ต้องซีเรียสนะของผมเนี่ยพวกกิจกรรมอ่าพวกนี้เนี่ย ไอ ดี รองผมก็ไม่ได้เติมอยู่แล้วผมก็ไปลุ้นตามสภาพนะส่วน ไอ ดี หลักอาจจะเติมเพราะว่าอาจจะลุ้นไม่ถึงเกียร์อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่ายังไงครับคือจริงๆน่าจะแบบว่าอ่าอาจจะแบบทุกๆห้าสิบบาทหนึ่งแต้มจริงๆน่าจะดีกว่านะอันนี้คือแบบว่าเหมือนเขาแบบเบื้องต้นคือต้องสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะได้สิบสิทธิ์อ่าแต่ว่าเติมได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะสำหรับสายเติมนะครับเขาก็อ่าได้ลุ้นอ่ะกิจกรรมนี้ไปร่วมเล่นกันนะครับเพราะว่ารางวัลค่อนข้างจะเยอะมากอ่ะตามนี้โอ้โหเรียกได้ว่าร่ายยาวนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับอ่ามือถงมือถือนะครับ Apple Watch PlayStation ห้าอยากได้ iPad Air Gen ห้า ลำโพงนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยตามนี้อ่ะลองไปดูแล้วกันนะว่าใครอยากได้คือด้วยความที่ว่าพวกกิจกรรมวันนี้ผมบอกก่อนนะเออคือมีประสบการณ์อันนี้โดยตรงนะครับว่าพวกกิจกรรมที่เป็นของไทยเนี่ยโดยเฉพาะแบบอย่างสมมติเฉพาะ LINE Rangers อย่างเดียวไม่นับรวมเกมอื่นอย่างนี้นะคนเล่นไม่เยอะผมบอกเลยว่าใครเล่นน่ะโอกาสลุ้นก็จะค่อนข้างจะสูงอ่าเพราะว่าคือบางทีเขาก็อาจจะแบบไม่รู้นะครับไม่ติดตาม TKrangers เพจทางการไม่ได้ประกาศอ่านู่นนี่นั่นนะครับไม่มีประกาศในเกมอะไรประมาณนี้เขาก็จะไม่รู้หรือขี้เกียจเล่นหรือบางคนอาจจะคิดว่าไม่เอาเลยยังไงก็ไม่ได้เขาก็เลยไม่เล่นฉะนั้นเนี่ยผมเลยทำคลิปก่อนอ่ามาร่วมลุ้นไปพร้อมกัน TKrangers ก็จะลุ้นด้วยนะเออนะครับก็รางวัลก็ตามนี้นะครับ อ่ะเบื้องต้นนะก็ไปดูรายละเอียดกันได้ครับก็ผูกไลน์ปุ๊บเข้าไปปุ๊บก็เข้าไปกดดูได้เลยนะครับที่กิจกรรมนะว่าเฮ้ยเบื้องต้นมันต้องอะไรยังไงบ้างอ่าอายุ ต้องสิบเอ็ดปีขึ้นไปอ่ะส่วนใหญ่น้องๆก็น่าจะถึงอยู่แล้วนะส่วนใหญ่ก็น่าจะอ่าอย่างน้อยๆก็ มหนึ่งอ่ะบางทีอาจจะมีประถมอ่ะประถมก็ใช้บัญชีพ่อแม่แล้วกันนะแล้วก็เอามาเล่นได้นะครับอ่าก็มาลุ้นกันนะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเรารับรางวัลเออตรงนี้นิดนึงคือเราก็จะเห็นนะว่าแบบพวกอ่าตั๋วกาชาน้ำขนนกเนี่ยนี่เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วครับว่าตัวเกมเนี่ยเขาคิดเป็นตัวเงินเขาคิดเป็นตัวเลขนะฉะนั้นเนี่ยพวกกิจกรรมต่างๆเนี่ยเขาจะคิดเป็นตัวเงินว่าเขาให้งบให้งบประมาณมาเท่าไหร่บางทีเนี่ยมันอาจจะดูแจกน้อยอย่างเช่นแบบว่าตั๋วกาชาแจกมาสองใบอย่างนี้นะอ่าสองใบก็คนละแปดสิบบาทอ่ะอ่าเหมือนตั๋วกาชาเขาจะคิดอ่าเหมือนตั๋วกาชาจะคิดหนึ่งใบ ต่อ สี่สิบบาทเลยไม่ใช่ก็ไม่น่าจะขนาดนั้น <laughs> เออเออประมาณแล้วกันคือทุกอย่างเขาคิดเป็นตัวเงินนะฉะนั้นเวลาเกมแจกเขาจะแบบว่าค่อนข้างจะจำกัดงบจะนิดนึงอ่านะครับดังนั้นก็ก็มาร่วมเล่นไปพร้อมๆกันนะส่วนที่เหลือก็รอลุ้นแล้วกันนะว่าสิบปีครึ่งเนี่ยจะยังไงครับก็เบื้องต้นก็ได้บอกไปแล้วนะว่าไม่ได้มีโคโลโบเลยพิเศษเพราะว่ามันสิบปีอย่างเดียวอะที่จะพิเศษจริงๆนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะส่วนลุ้นก็ไปลุ้นแล้วกันนะครับว่าอาจจะมีแจกอะไรบ้างนะครับยังด่านขนนกใหญ่ก็น่าจะได้เห็นเพราะว่ารอบเดือนใหญ่เนี่ยด่านขนนกใหญ่ก็จะมีเพราะก็จะมีผู้เล่นเนี่ยเข้ามาบอกว่าพี่ทำไมเกมแจกขนนกเยอะคือเพิ่งทำคลิปออกไปไม่กี่วันเองนะว่าจริงๆเกมแจกเยอะแล้วอ่าเพียงแต่ว่าเราไม่พอจับจ่ายใช้สอยไม่พอเองเราจะแบบเออใช้นู่นเล่นนู่นเล่นนี่นั่นเยอะมากเกินไปหรือไปเล่นแบบเปลืองเกินไปอย่างที่บอกนะว่าเกมเนี่ยอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้แล้วก็พัฒนาต่อยาวๆนะผมผมบอกไปแล้วนะว่าแผนอ่าซีซั่นสิบเอ็ดก็คือปีหน้าเนี่ยไปแล้วครับขยับไปแล้วครับเกมพัฒนาต่อเนื่องนะครับคืออย่างที่บอกนะครับว่าเกมที่อยู่มาได้ขนาดนี้เพราะเขารู้ว่าอะไรควรแจกอะไรไม่ควรแจกเอาเวลมีจำกัดจำกัดนู่นนี่นั่นครับอ่าที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเรื่อยๆครับว่าอะไรก็ตามที่ทำมาแล้วเนี่ยมันส่งผลส่งปัญหาต่อตัวเกมอ่าซึ่งแน่นอนแหละผู้เล่นส่วนหนึ่งที่อาจจะแบบอ่าทำธุรกิจในเกมเนี่ยก็จะเจอปัญหาตอนนิดนึงอ่านะครับอ่าจากนั้นก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าเป็นผู้เล่นทั่วๆไปคือเล่นไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับว่าเกมจะพัฒนาไปในทิศทางไหนเพิ่งทำคลิปไปไม่นานนี้เองอ่ะก็ลองไปดูแล้วกันนะส่วนสิบปีครึ่งก็อ่าแจกอีกตึงๆอ่ะส่วนเดือนนี้ก็ลุ้นรางวัลกันนะครับอ่ะซึ่งจับรางวัลเนี่ยวันที่สองกันยานะครับแล้วก็ประกาศวันที่สิบอ่ะก็ประกาศทางเพจไทยนะครับแล้วก็อ่าบัญชีรายทางการนะส่วนแจกของรางวัลก็ไปอ่านดูแล้วกันนะครับว่าอะไรยังไงอ่ะเบื้องต้นประมาณนี้ร่วมเล่นกันได้เลยสายฟรีก็ลุ้นได้ครับอ่าผูกลายก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะครับก็ลุ้นลุ้นรางวัลกันนะคือผมอยากได้แล้วเนี่ยก็อยากได้ PlayStation ห้าเออนะอ่ะโอเคก็ขอให้โชคดีครับให้ได้อ่าเอาในเกมนะให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ให้ได้จัดแพ็คตามที่ต้องการนะอ่ะส่วนกิจกรรมนี้ก็เราลุ้นกันครับว่าจะได้รางวัลกันไหมอ่ะผมว่าน่าจะมีลุ้นกันนะอ่ะขอให้โชคดีแล้วกันนะครับอ่ะซึ่งในเกมนะอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์อยากได้แพ็คอ่าก็ไปเติมกันได้ครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมมากว่า ห้า ปีแล้วครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับทางร้านมีการกดแพ็คให้ได้สำหรับ Android นะครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดเองได้เลยนะครับตอนนี้รับเติมเกมอื่นนะครับถูกรวดเร็วด้วยนะครับจะเติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจ้น้ำการค้าครับเดี๋ยวไปนานๆเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ้น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยแบบรวดเร็วอ่ะใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ